มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับวันนี้ธกสโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีหกหกงวดแรกนะครับซึ่งมีมูลค่ากว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับธกสเริ่มจ่ายเงินตามมาตรการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ข้าวที่ปลูกข้าวตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ภาคใต้จะต้องปลูกระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนเงินกว่า สี่พันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทซึ่งธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขณะเดียวกันโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรรวม แปดแสนสี่พันสิบเจ็ด ครัวเรือนจำนวนเงินกว่า หนึ่งหมื่นสิบห้า ล้านบาทครับทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile และก็ A-Mobile Plus ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสได้ทั่วประเทศครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ